เอาเฮดไลท์สันเพจก็ นะสันเพจก็ก็ลงแล้ว แล้ว เย็นเย็นเย็น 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 ต้องแบบนี้ได้ไงอ่ะ
นี่ถ้าถ้านอนคันอย่าร้องไห้นะ น้องเข้าใจปะ
เข้าใจ ลุกไม่ได้
ไปกลับบ้านยัง
ยัง ยังไม่สนุก
ยังไม่สนุกอีก
หนูบอกว่าสนุกเลย สนุกมากเลยอ่ะ
นะ
สนุกมากเลย สนุกเลย สนุกแล้วเขาก็จะทางที่ไปบ่อนู้นใช่ปะ
ใช่ มันเต็มแล้วแค่นี้แหละ
ก็จะเอาอันนี้ไป ซี ดี เอ บ่ออ๋อนั้นแล้วก็ไปบ่อนู้น โอ้โห พี่ดูลูกบอล นี่ โอ้โห โอ้โหอยากให้มันมีเลย ลูกโป่งแบน
นั่น เย็นแล้วกลับบ้านได้
ไม่ใช่เนี่ย
นี่อย่าเอาโคลนลงไปเล่นพ่อบอกแล้วหลายรอบแล้วน้องอ่ะ อืม ฮะ พ่อบอกยังไง อย่าให้กลับบ้านนะ สัน พ่อบอกยังไงหันมา เดี๋ยวให้กลับบ้านนะงั้นน่ะ
ดึง ดึงวัดจบ ดึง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 
แต่ถ้าวันนี้ไปเรียนไม่ใช่เหรอ
ไม่เป็นเป็นหนึ่งสองหนึ่งสอง